ค่าวฮ่ำเก๊าลาน หนานหลวงมาแล้ว เสียงดังแจ้วแจ้ว ฟังแล้วม่วนใจ๋ เปิดวิทยุตึงใก้และไก๋ เฟซบุ๊กออนไลน์ หลายจองหลายบ้าน สาระธรรมมีตึงดีเสี้ยงต้าน จิตใจ๋เบิกบานม่วนล้ำ เออ เฮ้ย บ่ได้ฟังวันใดเหมือนกิ๋นข้าวบ่ได้กิ๋นน้ำ ตึงบ่ม่วนใจ๋หั้นยามนอน ค่าวฮ่ำธรรมะบ่ละกำสอน ฟังกั๋นก่อนนอน สอนใจ๋หนุ่มเฒ่า เจิญฟังกั๋นได้แล้วเจ้า ปิ๊กมาปะกั๋นแล้วท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน ค่าวฮ่ำกำบ่าเก่า ดำเนินรายก๋านโดยเก๊าลานกับหนานหลวง ผ่านตางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเจียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ ณ ศูนย์เผยแผ่ธรรมะข่วงวัฒนธรรมข้างหอคำพญามังราย ในก๋านควบคุมอุปถัมภ์ดูแลโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ รวมไปถึงท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกคนทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังตางเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวง ตางยูทูบเก๊าลานหนานหลวงก็ดี ทุกคนทุกท่านเน่อ วันนี้ปิ๊กมาปะกั๋นแล้วท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน ก็มาขอนำเสนอค่าวฮ่ำเรื่องรวมพลังร่วมมือกั๋น จ้วยกั๋นแก้ปัญหาแก๊งกวนบ้านกวนเมือง เหมือนตี้เฮาได้ยินข่าวไปบ่กี่วันว่า หัวหน้า <coughs> แก๊งไทยใหญ่ฟันมือละอ่อนอายุ 14 ปุ๊ด แล้วก็เตรียมตี้จะหนีเข้ากัมพูชา มาฟังค่าวฮ่ำเป๋นคติเตือนใจ๋เมื่อค่ำยามแลงวันนี้ ขอความร่วมมือกับพลังแผ่นดินจ้วยแก้ปัญหา แก๊งกวนบ้านกวนเมือง เจิญฮับฟังได้แล้ว มโนในหัวใจ๋สะต๊อน มาเป๋นตุ๊กข์ย้อนละอ่อนตังหลาย ขืนป่อยเขาไว้เจียงใหม่จะเสียหาย เขาจักทำลายบ้านเมืองป่นปี้ คือเขาลอยนวลรบกวนอย่างอี้ เหตุก๋ารณ์ยังมีบ่ยั้ง ทำร้ายผู้คนต๋ามถนนนั้นเป๋นมาอย่างอั้นกู้วัน เมื่อเป๋นอย่างนี้ควรดีปราบกั๋น สร้างความรำคาญหื้อกับปี้น้องจาวบ้าน พลังแผ่นดินตัดสินต่อต้าน อย่าหื้อลุกลานกว่านี้ ขอเน่อ ขอหื้อชุมชนตี้มีหน้าตี้ผู้นำหมู่บ้านกู้คน ใผตี้เป๋นลูกน้องในบ้านของตน ผู้นำชุมชนก็คงจะฮู้ได้ ว่าพฤติกรรมของไอ้คนอยู่ตึงบ่ว่าตังเหนือตังใต้ บังคับบัญชาต้านนั้น จ้วยกั๋นแก้ไข อย่าได้เลือกจั๊นคนในหมู่บ้านของเฮา ใผดีใผฮ้ายเป๋นผู้นำเขาติดต๋ามผ่อเอาดูแลชิดใก้ แล้วประสานงานทุกฝ่ายหื้อได้ มันคงหนีไปบ่ป๊น เจียงใหม่ลำปูนสูนกั๋นมากล้น สับสนป่นปี้ตี๋หนัง เนี่ย กันว่ายับเขาได้แล้วจะไปเอาก้าฝากขังเน่อ หื้อสอบสวนปากคำ แล้วจะไปป่อยมาอยู่บ้านนะ น่ะ เขาจะได้ใจ๋บ่ใค่กั๋วใค่ย้าน หมู่อันธพาลหมู่นี้ เอาไปตักเตือนแนะนำกล่าวจี้ เหมือนจะสีสะล้อหื้อควายฟัง ถ้าปราบอย่างนี้ตึงบ่มีความหวัง จะยับยั้งมันเป๋นไปตึงบ่ได้ เป๋นลูกหลานใผบ้านเหนือบ้านใต้ แก่บ้านก๋ำนันตึงฮู้ ผู้นำชุมชนทุกคนส่งโย้ว่าเป๋นลูกเต้าคนใด หรือว่าฮู้แล้วแต่งทำใจ๋ไก๋ ต้องนึกเถิงภัยเกิดในหมู่บ้าน จะไปตี้ไหนใผก็กั๋วย้าน เจอใส่คนพาลมารร้าย ยาบ้ายาอีมีเมืองต่างค่าย คนย้ายก็ไหลเข้าเมืองไทย เปิ้นยังปราบได้วอดวายฉิบหาย แก๊งมีกี่รายปราบกั๋นหื้อได้ ก็น่าเขาไปอาละวาดบ้านเหนือ เมืออาละวาดบ้านใต้ เจียงใหม่ลำปูนเดือดร้อน ขืนป่อยต๋ามใจ๋จักได้ตุ๊กข์ย้อน เพราะแก๊งกวนบ้านกวนจอง เนี่ย เขาเอามีดไล่ฟันละอ่อน เขามันก็ทำลายสิ่งทรัพย์สมบัติเข้าของขึ้นกองล่องกอง อวดเก่งอวดกล้าลูก ถือดาบถือปืนไล่ฟันบั่นฆ่า หันใผเตียวมาผ่านลัด อรหันตาเจอเตวทัต อะหยังก็เกิดขึ้นตวยมา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป๋นหูเป๋นต๋า เอาคนปาลาขังคอกหื้อได้ หื้อเขาไปตกนรกต่ำใต้ ถูกเปลวไฟแดงโว่ลุก จ๋มอยู่ห้องขังฝังอยู่ในคุก อย่าหื้อเขาได้ออกมา เกิดมาเสียจาติเสียก๋านศึกษา เสียดายวิชาเฮียนมาแต่น้อย พ่องจบปริญญาตุมลาหายจ้อยไปเป๋นนักเลงเก่งต้า แอ่วคบคนพาลใจ๋หาญหยาบจ๊า อวดตั๋วสวกก้าใหญ่โต อู้ไปนักชักจะโมโห จะว่าพุทโธธัมโม ยั้งเสียเต้าอี้ ยั้งเสียเต้าอี้เต้านี้ เป๋นคติเตือนใจ๋ รวมพลังแผ่นดินจ้วยกั๋นแก้ปัญหาแก๊งกวนบ้านกวนเมืองกั๋นเน่อ เนี่ย ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน เป๋นข่าวไปบ่กี่วันเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ล่ะเปิ้นถึงบอกว่าแก๊งป่วนบ้านป่วนเมืองนี่บ่ใจ้คนบ้านเฮานะ เพราะอะหยัง เพราะความอยากตี้จะหื้อเป๋นตี้ยอมฮับในกลุ่มของตั๋วเก่า ก็จ๋ำเป๋นตี้ต้องได้แสดงออกแหละ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตำรวจภูธรภาค 5 ขยายผล ติดต๋ามรวบหัวหน้าแก๊งแรงงานต่างด้าวไทยใหญ่ แก๊ง 999 ตองเก้าเจียงใหม่ หลังจากตี้ร่วมกับพวกใจ๊มีดดาบมีดซามูไรฟันละอ่อนอายุ 14 ปี๋ ข้อมือขาด ป๋ายบ่ปอเตรียมเผ่นหนีเข้าไปต่างประเทศก็คือกัมพูชา ความคืบหน้าเหตุกลุ่มวัยรุ่นจาวเมียนมา <coughs> รวมตั๋วขี่รถเครื่องกั๋นไปต๋ามตั๋วเมืองเจียงใหม่ ก่อนตี้จะร่วมกั๋นรุมเยียะหรือว่าทำร้าย ใจ๊มีดฟันละอ่อนอายุ 14 ปี๋ ซึ่งเป๋นคนไทย และก็มีวัยรุ่นป้อจายได้ฮับบาดเจ็บแหมสองคน เหตุเกิดตี้บริเวณร้านสะดวกซื้อและร้านสะดวกซัก สายเจียงใหม่สันก๋ำแปงสายเก่า เส้นช่วงแยกหนองประทีปไปแยกบวกคก เมื่อวันตี้ 16 กันยาตี้ผ่านมา เปิ้นก็บอกว่าชุดตำรวจสืบสวนภูธรภาค 5 สามารถขยายผลจับกุมตั๋วนายท็อป หรือว่าอู้กำเมืองบ้านเฮาหื้อแน่นใจ๋ ไอ้ท็อปนี่เนาะ หัวหน้าแก๊งแรงงานต่างด้าวไทยใหญ่ 999 โด ไอ้หมู่นี้มันมาเป๋นใหญ่บ้านเฮาได้ยังไง ยับได้บ่ใจ้สอบสวนอย่างเดียวนะ สอบสวนจะบ่ใจ้ว่าขังคอกเดียวนะเนาะ มันต้องซ้อมเอาจ๋นมันน่วมปู้นน่ะเนาะ <laughs> โดยหลังเกิดเหตุได้หลบหนีออกจากจังหวัดเจียงใหม่ ไปกบดานในพื้นที่จังหวัดปู้น ฉะเชิงเทรา <coughs> ปู้นน่ะ แปดริ้วปู้นน่ะ เจ้าหน้าตี้เปิ้นก็ว่า ไอ้นี่มันเตรียมตั๋วจะหลบหนีไปฝั่งเขมรนู่นนี่ เนี่ย เบื้องต้นก็เลยควบคุมตั๋วปิ๊กมาดำเนินคดีตี้เจียงใหม่ท้องตี้ตี้เกิดเหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาต้านตังหลาย ยังมีอยู่เนี่ย <coughs> ยุคสมัยบ่าเดี่ยวเนี่ย เพราะหยัง คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตปาไปหาผล ลูกหลานตานเต้าเฮาก็จ้างเต๊อะ ลางเตื้ออยากใค่หื้อเป๋นตี้ยอมฮับในกลุ่มเปื้อนหมู่เปื้อน เปื้อนใจ๊เยียะหยังก็จ๋ำเป๋นได้ยอมหมดอะ จ๋ำเป๋นได้ทำหมดอะ เปื้อหื้อเกิดก๋านยอมฮับในกลุ่ม หรือว่าในแก๊งนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาต้านตังหลาย มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลาน เพราะฉะนั้นลูกเฮาหลานเฮานี่ เฮาเลี้ยงได้ก้าตั๋ว ใจ๋เขาเฮาเลี้ยงบ่ได้ก็แม่นก็ถูก แต่ว่า <coughs> เขาคนตี้เปิ้นดีก็ดีเมื่ออ้อมปอกนะ ถ้าคนมันวอกก็วอกเต้าต๋ายเต้าเฒ่านะ <laughs> คบบ่ได้โลเนาะ แก่ เปิ้นว่าได้อะ กำเก่าว่า แก่เพราะกิ๋นข้าว เฒ่าเพราะเกิดเมินตะอั้นนะ <laughs> บ่ใจ้แก่เพราะกิ๋นข้าว เฒ่าเพราะปี๋เดือนวันนะ <laughs> แก่เพราะกิ๋นข้าว เฒ่าเพราะเกิดเมิน <coughs> เพราะฉะนั้น ละอ่อนลูกหลานตานเต้าเฮานี่ เฮาเลี้ยงก้าตั๋วเขาได้ก็หื้อเขาใหญ่ แต่จิตใจ๋เขานี่เฮาเลี้ยงเขาบ่ได้ เพราะนั้นมันก็อยู่ตี้ครอบครัวเฮานี่แหละ เพราะฉะนั้นมันก็มีทุกพื้นที่ แต่ว่าบางพื้นที่ก็บ่เป๋นข่าว แต่ตี้เป๋นข่าวดังเพราะว่าอี่น้อยนี่ อายุ 14 อะ มือปุดเข้าลูก ฟันมือเปิ้นน่ะเนาะ เนี่ยมันเหลือเตวทัตก่อนโล ยังว่าน่ะ อรหันตาปะเตวทัตอะ <laughs> อรหันตาปะเตวทัต อะหยังก็เกิดขึ้นตวยหมา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป๋นหูเป๋นต๋า เอาคนปาลาขังคอกหื้อได้หือ <laughs> ยับได้ละลู <coughs> ไปยับได้ปุ้นน่ะ แปดริ้วปุ้นน่ะ ว่าฮิมวัดหลวงพ่อโสธรว่า เปิ้นก็เอามาสอบสวน จื้อว่าไอ้มอง <laughs> คนบ้านเขาฮ้องไอ้มอง คนมาเกิดอยู่เมืองไทยเขาใส่จื้อไอ้ก๊อฟนี่ ตันสมัยมาแหมหน่อย ซึ่งเป๋นคนใจ๊มีดซามูไรฟัน หื้อก๋านฮับสารภาพว่าได้ลงมือก่อเหตุแต๊ โดยร่วมกับกลุ่มจาวเมียนมาตี้อยู่ในเจียงใหม่ นัดหมายกั๋นตางโซเชียล ตางไลน์ ตางเฟซ โดยก่อนเกิดเหตุ ก็กลุ่มรุ่นน้องของตั๋วเก่านั้นถูกกลุ่มวัยรุ่น บ่ฮู้กลุ่มไหนมาทำร้าย ก็เลยรวมตั๋วกั๋นได้ 30 คน เปื้อจะมาเอาคืน ขี่รถเครื่องตระเวนทั่วเมืองเจียงใหม่ กระทั่งมาปะกลุ่มผู้เสียหายอยู่หน้าร้านเซเว่น ก็เลยบ่ถามบ่เถิมหยังสักอย่าง ลงไปก็จักมีดดาบซามูไร ฟันเข้าตี้แขนกับก๋างหลัง แขนปุดน่ะ กะหลังวะหลังโบก ก่อนหลังก่อเหตุก็แยกย้ายกั๋นหลบหนี แต่ตี้ดีนะ ถูกเจ้าหน้าตี้ตี้ด่านตรวจยาเสพติดแม่ทาลำปูนยับได้ ส่วนไอ้แหมคนตี้ลงมือฟันเปิ้นนั้นปุ้นน่ะ ไปยับได้ตี้ฉะเชิงเทราปุ้น แปดริ้วปุ้นเนี่ย เจ้าหน้าตี้เฮาก็เยียะแต๊ทำแต๊ หมู่นี้นี่ต้องประหารอย่างเดียวเนี่ย เฮาต้านตังหลาย เพราะฉะนั้นนี่ล่ะ <coughs> แก๊งป่วนบ้านป่วนเมืองนี่ยังมีอยู่ เพราะเขาเกิดมารุ่นใหม่ เขาใค่แสดงความ ความเป๋นหื้อตี้ยอมฮับในตางผิดๆ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ในหลักธรรมในตางพระพุทธศาสนาเปิ้นก็ตึงว่าไว้ เพราะฉะนั้นคบแฮ้งเป๋นแฮ้ง คบก๋าเป๋นก๋า คนบ้านเฮาว่า คบคนจาใดก็เป๋นอย่างอั้น คบหมอก็เฮาจะได้เป๋นหมอ คบ <coughs> ครูเฮาก็จะได้เป๋นครู คบคนมีคนฮู้บัณฑิตนักปราชญ์ เฮาก็จะเป๋นคนมีความฮู้ เป๋นบัณฑิตนักปราชญ์ <coughs> คบคนขี้เหล้าขวัญ เฮาก็จะเป๋นขี้เหล้าขวัญตวยเปิ้นน่ะ อยู่ตี้ไหนบุ้ยปาก ผ่อปากตวงอย่างก้นกุนจุนไก่นี่ ฮะ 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 หันใผมาบ่ได้อะ เล่าขวัญเปิ้นหมดอะ ปากจุนไว้ก่อนน่ะ นี่ล่ะ <coughs> คบคนเช่นใดเป๋นคนเช่นนั้น คบคนดีก็เป๋นคนดี คบคนชั่วก็เป๋นคนชั่ว กำบ่าเก่าว่าคบแฮ้งเป๋นแฮ้ง คบก๋าเป๋นก๋านะ ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน วันนี้ก็เป๋นวันธรรมสวนะ แหม 7 วันก็จะออกพรรษาแล้ว ด้วยนั้นช่วงระยะเวลาตี้ออกพรรษาก็มีกิจกรรมในตางพระพุทธศาสนาก็คือก๋านตอดผ้ากฐินสามัคคี โดยเฉพาะ <coughs> ตี้เฮาได้ประชาสัมพันธ์ไปของดอยดาวเด่นเจียงดาว เพราะฉะนั้นฝากเฮาต้านตังหลายตวย ตี้ได้ฮู้จักมักคุ้นเคารพนับถือกั๋น ก็ฝากเฮาต้านตังหลายได้จ้วยกั๋นคนละเล็กคนละน้อย วันอาทิตย์ตี้ 12 ตุลาคม 2568 เจิญจวนเฮาต้านตังหลายได้ร่วมกิ๋นร่วมตาน ได้ <coughs> สร้างพระวิหารหลวงพ่อดวงดีดอยดาวเด่นตวยกั๋น เพราะฉะนั้นเจิญจวนเฮาต้านตังหลายแล้ว ร่วมทำบุญกิ๋นตานหยาดน้ำกั๋นไปต๋ามก๋ำลัง โดยเฉพาะเจ้าภาพสังฆทานบอกไปชุดละ 1,500 บาท ก็ฝากกับเฮาต้านตังหลายตวย ก็มีเจ้าภาพตี้ได้ฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานมาแล้ว ก็มีคุณยายบัวคำ ศรีประเสริฐ หนึ่งชุด 1,500 บาท แม่จำเรียง ยวงขาว แม่ราตรี ทรายคำ หนึ่งชุด 1,500 บาท แม่ <coughs> สมโพล ชัยยาคำ บ้านอุโมงค์ ลำปูน ฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตร 500 บาท นาวาอากาศโทบรรเจิด นางนุชพัฒน์ นุชภารัตน์ บัวเกต เจ้าภาพผ้าไตร 500 บาท นางวราพร เมืองลือ เจ้าภาพผ้าไตร 500 บาท แม่ป้าน้อย แม่น้อยจินดา ปากองวัน เจ้าภาพผ้าไตร 500 บาท ป้อเลี้ยงสุชาติ แม่เลี้ยงบัวคำ สอนปานเน่อ สันทราย ฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานหนึ่งชุด 1,500 บาท แม่ครูกัลยา สุนินหงส์ ฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานหนึ่งชุด 1,500 บาท หม่อมหลวงจริยาสวัสดิ์ สุขสวัสดิ์ ฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรหนึ่งชุด 500 บาท หม่อมหลวงเกษมสุข สุขสวัสดิ์ ฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรหนึ่งชุด 500 บาท พันตรีวชิระ ศรีกันชัย ฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานหนึ่งชุด 1,500 บาท แล้วฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรแหมสองชุด ชุดละ 500 รวมเป๋น 1,000 บาท คุณแม่อาลีสดับ ฮับเป๋นเจ้าภาพกฐิน 300 บาท คุณแม่คำใบประกอบกิจ จันทรวิโรจน์ สันก๋ำแปงเจียงใหม่ เป๋นเจ้าภาพผ้าไตร 500 บาท ได้ฮับแล้ว รายจื้อใผขาดตกบกพร่อง รายจื้อใผตี้ได้ฮ้ายได้ฮอมมาแล้วบ่ได้อ่านก็โทรมาบอกกั๋นได้เน่อ ตี้ 0815290965 โดยก๋านงานตี้เฮาจะได้ประชาสัมพันธ์ไปนี้ เฮินเฮาต้านตังหลายฮับเป๋นเจ้าภาพ <coughs> วัตถุไทยธรรมไทยทานถวายพระสงฆ์องค์เจ้าชุดละ 1,500 บาท 500 เป๋นสังฆทาน 1,000 เป๋นยอดสัง <coughs> เพราะนั้นเชิญจวนต้านต้านตังหลายได้เป๋นเจ้าภาพสังฆทาน แล้วก็ฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรกฐิน ไตรละ 500 บาท หรือว่าจะร่วมทำบุญต๋ามก๋ำลังศรัทธาของเฮาต้านตังหลายก็ได้ เพื่อสร้างพระวิหารหลวงพ่อดวงดีดอยดาวเด่น ก๋ำหนดก๋านอย่างตี้ได้บอกไปกับต้านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน วันเสาร์ตี้ 11 อาจจะเป๋นก๋านตกแต่งดาต้นกฐิน แล้วก็วันอาทิตย์ตี้ 12 เวลา 9 โมง จะตั้งขบวนแห่ผ้ากฐิน จากนั้น 9 โมง 45 นาที จะเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินสืบโหราจะต๋าหื้อกับทุกท่านตี้เข้าร่วมในงานครั้งนี้ จากนั้นก็จะกล่าวคำถวายผ้ากฐิน เมื่อพระสงฆ์อุปโลกน์ผ้ากฐินได้ครองผ้ากฐินแล้ว จะสู่ในขั้นตอนก๋านวางแผ่นศิลาฤกษ์ สร้างพระวิหารหลวงพ่อดวงดีดอยดาวเด่น จากนั้นสักเวลา 11 โมงเกิ่ง จะกล่าวคำถวายสังฆทาน แล้วก็สัมโมทนียกถาฮับปอน จากนั้นเลี้ยงเอาโฮงทาน กิ๋นอาหาร ข้าวน้ำป๋าอาหาร โดยพร้อมเพรียงกั๋น ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน ก็มีทั้งหมด 10 สายด้วยกั๋น ในก๋านตี้จะมากิ๋นมาตานด้วยกั๋น ประธานสายตี้ 1 ตี้ 2 ตี้ 3 ตี้ 4 ตี้ 5 ตี้ 6 ตี้ 7 ตี้ 8 ตี้ 9 ตี้ 10 มี 10 สายด้วยกั๋น ประธานสายตี้ 1 ก็มีคุณปู่พร คุณย่าพร้อมพันธ์ พิมพ์ศรี เป๋นประธานกิตติมศักดิ์ แล้วก็พร้อมด้วยพลโทไพศาล คุณดัชนี วิมูลชาติ ประธานสายตี้ 2 เถิงสายตี้ 7 อันหมายมีพันเอกอมร พิมพ์ศรี พันเอกหญิงเปาวลี วิมูลชาติ ผู้บังคับการกรมทหารช่างตี้ 3 ประธานในพิธี เปิ้นจะบังคับบัญชาต๋ามสายบังคับบัญชาลูกน้องเปิ้นแหมเจ็ดสายตวยกั๋น เพราะนั้นเปิ้นเป๋นผู้ก๋าน ผู้การกรมทหารช่าง เพราะฉะนั้นเปิ้นก็มีลูกน้องเป๋นกองพัน เป๋นกองพันแยกออกไป พันนั้นพันนี้ออกไปแหม อันนี้คือสายระดับปกครองของนายทหาร แหมเจ็ดสาย สายตี้แปด ก็แม่จำเรียง ยวงขาว ร้านมาม่าฟ้าธานีเจียงใหม่ 100,000 บาท สายนี้แน่นอนแล้ว แล้วก็สายประธานสายตี้เก้า แม่ราตรี สายคำ และคณะจากจังหวัดลำปูน เบื้องต้นมาก่อนแล้ว 50,000 บาทของสายแม่ราตรี สายคำ รวมถึงคณะตี้จะมาตวยกั๋นห้ารถตู้นั่น ก็มาก่อนละเบื้องต้น 50,000 บาท แล้วก็ตี้สายตี้ 10 <coughs> สายตี้ 10 ก็เป๋นสายคณะศิษยานุศิษย์เฮาต้านตังหลายตี้ฮู้จักมักคุ้น เคารพนับถือกั๋น ทุกคนตี้มาจะเป๋นประธานในตั๋วเก่าหมด <laughs> รวมไปเถิงกลุ่มล้านลาตี้ฮับเป๋นเจ้าภาพน้ำดื่ม 100 แพ็ค รวมไปเถิง กูขอบคุณอนุโมทนาป้อเมืองใจ๋ แม่จันทา ศรีวิไล ฮับเป๋นเจ้าภาพน้ำดื่มแหม 50 แพ็ค อันนี้เบื้องต้น เบื้องต้นโฮงทาน ใผจะเอามาตวยก็ได้เนาะ ใผจะออกโฮงทานน้ำ ใผจะออกโฮงทานหยัง หรือว่าใผมาออกโฮงทานก็ได้ เตรียมต๊องมา ก็โดยคณะศิษย์จากวัดบ่อสร้าง สันก๋ำแปง เจียงใหม่ ก็ฮับเป๋นเจ้าภาพโฮงทานก๋างก๋วยเตี๋ยว 300 ถ้วย โฮงทานก๋วยเตี๋ยว 300 ถ้วย แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์จากครูบาวัดหนองโก้ง เปิ้นบอกว่าจะลาบมาฮอมแหม 10 กิโลเน่อ อันโหล ปะโถ อันนี้ได้ไปเอามือเปิ้นเน่อ <laughs> เฮ้ย อย่าลาบมาฮอม 10 กิโลก่อนเนาะ ลาบหมูเน่อ ขอเป๋นลาบหมูเนาะ ใผบ่กิ๋นดิบก็กิ๋นสุกเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาต้านตังหลาย ทุกอย่างมาต๋ามน้ำบุญหมด มาต๋ามน้ำบุญ ช่วงนี้ก๋านงานนัก ตังใดก็ดี เอาตังใดก็ดี เยียะตังใดก็ดีทำ เพราะนั้นอาจจะได้จัดรายก๋านพ่อง บ่ได้จัดรายก๋านพ่องก็คงบ่ว่ากั๋น แล้วก็วันตี้ 2 แม่โอหม่อนมอย กรแสง แม่กำมล กรแสง หรือว่าแม่โอหม่อนมอย บ้านห้วยแก้ว สันทรายเนี่ย ก็จะทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิด อายุวัฒนมงคล 7 รอบ 12 7 8 14 ปี๋ ก็เลยใค่ตานเป๋นเจ้าภาพเก้าอี้หลุยนึ่งตั๋ว 4,000 บาท ก็วันตี้ 2 จะได้ไปฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานอนุโมทนาบุญกับแม่โอหม่อนมอยเน่อ <coughs> ใผฮู้จักมักคุ้นกั๋นก็มาแอ่วมาอู้มาจ๋ากั๋นหั้นได้ ตี้บ้านแม่โอหม่อนมอย ห้วยแก้ว อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์กับเฮาต้านตังหลาย ใผตี้จะร่วมโมทนากฐินตวยกั๋นก็ โดยเบื้องต้นแล้วเฮาบ่พิมพ์ซอง แต่ก็มีบางส่วนตี้พิมพ์แล้วจะส่งไปสายจังหวัดลำปูน ก็ดำเนินก๋านอยู่ ช่วงวันก่อนหั้นก็ สลากพัด ตะวาก็ยังเมาก๋าน แล้วก็อีดกับก๋านกับงาน ช่วงนี้ใผโทรมาได้ฮับพ่อง บ่ได้ฮับพ่อง เพราะบ่ได้ก๋ำมือถือเลย มัวแต่เยียะก๋านเตรียมก๋านเตรียมงานอย่างเต๋มหน้าเต๋มต๋าไปหมดอะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีแต่ก๋านแต่งาน ก็หวังว่าคงจะเข้าใจ๋กั๋น บ่ดีงอน บ่ดีน้อยอกหมองใจ๋ โทรไปก็บ่ฮับ โอ้ เถิงบ่โทรแล้วฮะ <laughs> อย่าไปกึ๊ดอย่างอั้น หื้อกึ๊ดว่า โอ้ ก่ำลังเยียะก๋านอยู่ก้า อ้อ บ่ว่างเตื้อ ก็เยียะก๋านแต๊น่ะ ตึงบ่ว่าง แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกตวย จ้างคนงานมาเผี้ยวหญ้าเตรียมสถานตี้ บ่ใจ้มาอุกเบ้อเนาะ <laughs> บ่ใจ้มาว่าอุกเบ้อก็บ่ใจ้ เพราะฉะนั้นก็เตรียมก๋านเตรียมงานกั๋นนักหนาปาป้านกั๋น เพราะเป๋นงานใหญ่เนาะ งานใหญ่ เพราะเฮาต้านตังหลายปากั๋นมาเถิง 10 คณะก่อน <coughs> 10 คณะนี่บ่ใจ้น้อยๆ นะ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่า โอ้ ถ้ามานี่ฟังอู้แล้วใค่ถอดใจ๋เฮ้ย บ่ลางจะได้เตียวขึ้นดอยกะ <laughs> ถ้าเฮาต้านตังหลายถอดใจ๋นะ ถ้าไปดอยขะม้อนะ ถ้าต้านตังหลายขึ้นดอยขะม้อได้ถือว่าเก่งอะ อันนี้มันน้องดอยขะม้อ <laughs> มันน้อยเดียว มันบ่ใจ้ว่าสูงขนาดนั้นเนาะ ขึ้นไปแค่ 10 เมตร 20 เมตร <coughs> มันบ่ใจ้ว่า 10 เมตร 20 เมตรก็มอก <coughs> เตียวลุกหน้าบ้านไปกาดนะกะ <laughs> เตียวลุกหน้าบ้านเฮาไปกาดอะ มอกอั้นอะ มันบ่ใจ้ไก๋มันได้ แต่ว่าเฮาบ่หื้อเอารถขึ้น เฮามีบริก๋ารเอารถสองแถวน่ะ บริก๋ารส่งขึ้นส่งลง เพราะว่าตางมันแคบ ตางมันขึ้นลงมันอันตราย เพราะฉะนั้นก็เลยหื้อเอารถไปจอดจุดจุดเดียวตี้เฮาได้เตรียมไว้ หื้อไปจอดจุดเดียว เสร็จแล้วเฮามีก๋านบริก๋ารฮับส่งขึ้นลง เพื่อความสะดวกสบาย แล้วเฮาบ่อนุญาตหื้อ สว ตังหลายนี่เตียวขึ้นเตียวลงคนเดียว เพราะมันอันตราย เสี่ยงต่อก๋านตี้จะได้ฮับก๋านอุบัติเหตุ ได้เจ็บ ได้ไข้ ได้ไหม้ ได้หนาว จะเป๋นโต้ษ เพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปอวดมีก๋ำลังนักก็บ่ได้ วันนี้เป๋นวันทำงานวันสุดท้ายของข้าราชก๋านไทย อายุครบ 60 ปี๋ วันพูกนี้ก็บ่ต้องตื่นเจ๊าแต่งตั๋วไปทำงานละเน่อ <laughs> ก็ขอมุทิตาสำหรับ สว ท่านได้เข้าสู่ สว รุ่นต่อไปในก๋านเกษียณอายุราชก๋าน เพราะฉะนั้นเกษียณอย่างเกษมหื้อมีความสุข ชีวิตหลังเกษียณขอหื้อใจ๊ชีวิตอย่างมีความสุข วางแผนชีวิตในก๋านดำเนินชีวิตประจ๋ำวันหื้อมีความสุข ในก๋านตี้เฮา ได้ทำงานมาครึ่งนึ่งของจีวิตแล้ว จากนี้ไปก็เป๋นความสุขตี้เฮาต้องแสวงหาสิ่งตี้เฮาขาดหายไปในช่วงตี้เฮาทำงานเต๋มตี้ ในช่วงตี้เฮาฮับราชก๋าน วันนี้เป๋นวันสุดท้ายละ วันพูกนี้ก็หลับลุกขวายได้สบายละเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเฮาต้านตังหลาย ใผจะฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋นก็ฝากไว้เน่อ นะครับ เป๋นเจ้าภาพผ้าไตรก็ได้ครับ เป๋นเจ้าภาพเสาก็ได้ ก็เฮาต้านตังหลายได้เลือกเอา จะร่วมทำบุญ 5 คน 10 คน 20 5 บาทก็ได้ 10 บาทก็ต๋าม 20 บาทก็งาม 100 เดียวก็ได้นะกะ <laughs> ก็เลยเจิญจวนเฮาต้านตังหลายได้ฮับเป๋นเจ้าภาพตวยกั๋น ฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋น หรือว่าใผฮับเป๋นเจ้าภาพจ้อฟ้าปั้นลม หรือว่าเป๋นเจ้าภาพยอดฉัตรก็ได้ ฉัตรยังบ่มีเจ้าภาพเตื้อ แสน <coughs> แสน <laughs> ยังบ่มีเจ้าภาพเตื้อ เพราะฉะนั้นก็ยังหาเจ้าภาพอยู่ ฝากไว้กับเฮาต้านตังหลายตวย เพื่อใผจะเป๋นเจ้าภาพฉัตรเอก ซึ่งปัจจุบันนี้ยังบ่มีเจ้าภาพเตื้อ ก็ชุดละ 100,000 บาท รวมตึงฉัตร รวมตึงปิดทองอย่างดี ชุดละ 100,000 บาท แล้วก็มีแม่จำเรียง ยวงขาว ก็เป๋นเจ้าภาพจ้อฟ้าเอกละ หนึ่งชุด 30,000 นะครับ เป๋นเจ้าภาพแก้วรัตนชาติป๋ายยอดฉัตรแหมหนึ่งดวง 20,000 บาท แล้วก็แม่ยังฮับเป๋นเจ้าภาพเก้าอี้หลุยแหมหนึ่งตั๋ว 4,000 บาท จ้อฟ้ารองจ๋ำนวนสองชุด ก็มีแม่ราตรี ทรายคำ ฮับเป๋นเจ้าภาพหนึ่งชุดละ ก็เหลือค้างแหมหนึ่งชุด ใบละก๋า หรือว่าปั้นลม มีตึงหมดตึงมวลแปดชุดตวยกั๋น ชุดละ 10,000 บาท หรือว่าใผจะฮับเป๋นเจ้าภาพนาค พญานาค บันไดตางขึ้นจ๋ำนวนสองตั๋ว ตั๋วละ 50,000 บาท หรือร่วมทำบุญเป๋นอิฐหินปูนทรายก็ต๋ามก๋ำลังศรัทธาเฮาต้านตังหลาย วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้ว จ๋ำเป๋นได้นำรายก๋านนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป๋นตี้ฮักตังหลายไปก่อน ปะกั๋นใหม่ในวันต่อไป วันนี้ก่อนจากกั๋น ก็คงจะเอากำบ่าเก่านั้นน่ะ มาเป๋นคติเตือนใจ๋ มาเป๋นคติสอนใจ๋ หื้อเฮาต้านตังหลายก่อนหลับก่อนนอน ก่อนจากกั๋นวันนี้ กำบ่าเก่า เป๋นคติเตือนใจ๋ เป๋นคติสอนใจ๋ ฝนตกชิชิ นานเอื้อน หมาขี้เฮื้อน นานต๋าย เพราะฉะนั้นพิจารณากั๋นกอยก่อนหลับก่อนนอน สำหรับค่ำคืนนี้ หลับเป๋นสุข ตื่นเป๋นสุข โชคดีมีความสุขเหมือนกั๋นทุกคนทุกท่านเหมือนกั๋นตั๋วหน้าเน่อ